One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ พบกับชุติมาอีกครั้งนะคะ วันนี้ชุติมาอยู่ที่บ้านสวนคลอง10นั่นเองนะคะ พรุ่งนี้นะคะเราพบกันที่นี่ค่ะ 26 มิถุนายนนะคะ เวลา 8 โมงครึ่งนะคะ เรามีเครื่องดื่มไว้คอยบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียปากนมสดนะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ตัดสินใจจองกับเรา รับไปเลยค่ะกล้วยไม้สวยๆ แบบนี้นะคะ จากร้านดัง Air Orchid นั่นเองนะคะ และพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ ว่าจะเข้ามาชมและได้จองและทำสัญญากับเราค่ะ 20 ท่านแรกนะคะ มีสิทธิ์ได้รับ gift voucher ค่ะ ร้านอาหารแกะกับบัวนะคะ signature หนึ่งเดียวนะคะ ในหนองเสือนั่นเองนะคะ ท่านใดที่จะเข้าชมที่ดินในวันพรุ่งนี้ค่ะ โทรหาชุติมาได้เลยนะคะ 0822310442 นะคะ หรือว่ามาหน้าแปลงนะคะ ลงทะเบียนแจ้งชื่อชุติมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ชุติมาขอตัวไปรับลูกค้าหน้าแปลงก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย